พบกับโหรชัดเจนนะคะ กับการดูดาวนำโชคในดวงฟรีนะคะ เพียงแค่กดติดตามนะคะ ทางช่อง TikTok หลังจากนั้นนะคะ ให้ส่งวันเดือนปี เวลาเกิดสถานที่เกิดนะคะ มาทาง LINE Official ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ เราก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะคะ ให้กับทุกท่านนะคะ ในรอนิดเดียวค่ะ ช่วงท้ายคลิปเนาะ ดาวนำโชคของคุณคือดาวอะไร หลายๆท่านนะคะ ก็อยากจะทราบ เพราะว่าอยากจะนำไปเป็นดาวมงคลนะคะ หรือว่าบางคนก็อาจจะนำไปเป็นเลขมงคลก็ได้นะคะ แต่หลายๆคนอีกค่ะ ที่จะยึดจาก วันเกิดนะคะ เพราะไม่รู้ว่า เอ๊ะ ฉันจะยึดจากอะไรดีเนาะ เอ๊ะ ดาวนำโชคของฉันคืออะไรนะคะ ยึด เดือนเกิดหรอ ก็ไม่ได้ ปีเกิดหรอ ก็ไม่ได้นะคะ บางคนก็เลย อ่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันยึดจากวันเกิดละกันนะคะ เกิดวันอังคาร อ่ะ ก็ยึดเป็นดาวอังคาร เกิดวันจันทร์ยึดเป็นดาวจันทร์นะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว อาจจะไม่ใช่ดาวนำโชคที่แท้จริงของคุณนะคะ ดาวนำโชคที่แท้จริงของคุณจะต้องดูยังไงนะคะ ถ้าตามหลักโหราศาสตร์แล้วนะคะ จะต้องมีรายละเอียดในการวิเคราะห์ดาวนำโชคเนี่ย ในหลายๆปัจจัยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะกำเนิด มาตรฐานดาว เกณฑ์นะคะ เจ้าเรือน เรือนสถิต การเกาะฤกษ์ใหญ่ เกาะตรียาง เกาะนวาง มุมสำคัญนะคะ ทั้ง9ปัจจัยนี้นะคะ อย่างน้อยๆคือทั้ง9ปัจจัยนี้ค่ะ ที่เราจะต้องนำมาวิเคราะห์ เพื่อที่จะได้ดาว1ดวง ซึ่งเป็นดาวนำโชคอันดับ1ของคุณนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะ เราก็จะมี2ตัวอย่างนะคะ 2ดวงชะตาที่จะให้เป็นตัวอย่างกับทุกท่านนะคะ ว่าเราจะมีวิธีการวิเคราะห์ยังไงเนาะ จากดวงชะตาแรกนะคะ จากที่เห็นเนาะ ดวงชะตาแรกดวงนี้นะคะ เมื่อวิเคราะห์จาก9ปัจจัยแล้ว เราพบว่าดาวนำโชคเนี่ย ที่ใกล้เคียงกันที่จะมาเป็นดาวนำโชคอันดับ1ได้นะคะ นั่นก็คือดาวพฤหัสนะคะ กับดาวราหู นะจากการที่แบบวิเคราะห์ทั้ง9ปัจจัยแล้วนะในดาวทุกดวงเนาะ ดังนั้นเนี่ย2ดาวดวงนี้นะคะ ถือว่ามาวินละนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะวิเคราะห์ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในดาว2ดวงนี้ว่าดาวไหนจะเป็นดาวอันดับ1นะคะ ปรากฏว่านะคะ คะแนนประเมินแล้วดาวอันดับ1นะคะ เป็นดาวราหูในดวงนะ ซึ่งดาวราหูในดวงนี้กลุ่มดวงชะตาด้วยนะคะ ซึ่ง ให้ผลดีกับดวงชะตาดวงนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าดาวอันดับ1กลุ่มดวงชะตาหลายๆคนก็บอกเอ๊ะดาวราหู น่ากลัวหรือเปล่า ดาวราหูก็ต้องร้ายสินะคะ แต่จริงๆแล้วอะค่ะ แต่ละดวงอะดาวราหูจะให้คุณไม่เท่ากัน บางดวง ดาวราหูให้คุณสูงสุดอย่างเช่น ดวงชะตานี้นะคะ ดาวราหูจะให้คุณแบบสูงสุดเลยนะคะ ในดวงชะตาบางดวงนะคะ ก็ไม่ได้ให้คุณเลยนะคะ ดวงชะตาบางดวงก็คือให้โทษด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยแล้วแต่คนแล้วแต่ดวงนะคะ ซึ่งเราก็จะต้องมานั่งวิเคราะห์ปัจจัยต่างๆ ทั้ง 9 ปัจจัยนี้นะคะ ดังนั้นทั้ง 9 ปัจจัยนี้ค่ะ เมื่อเราวิเคราะห์แล้วนะคะ เราใส่ในเรื่องของ scoring เข้าไปแล้วนะคะ ปรากฏว่าดาวอันดับ1ของดวงชะตานี้นะคะ นั่นได้แก่ดาวราหูเนาะ ได้คะแนนรวมทั้ง 9 ปัจจัยนะคะ เป็น 88 คะแนนเต็ม 100 คะแนนนะคะ เนื่องจากเราก็พิจารณาจากทักษะกำเนิดนะคะ ทักษะกำเนิดนี่ดีเลยนะคะ แล้วก็มาตรฐานดาวนะคะ ทักษะกำเนิดเป็นมูลละนี่ถือว่าดีนะคะ ได้เต็ม 10 ไป มาตรฐานดาวนะคะ เป็นอุจจาวิราชราชาโชค อันนี้ก็ได้เต็ม 10 ไปนะคะ ในเรื่องของเกณฑ์ก็ติดเกณฑ์ที่ดีค่ะ เป็นเรือนเกณฑ์นะคะ ก็ได้ไปอีกเต็ม 10 นะคะ ส่วนดาวเจ้าเรือนนะคะ อันนี้ก็เป็นภพปุตตะนะคะ ก็ถือว่าไม่ได้ให้โทษไม่ได้ให้โทษก็ค่อนข้างจะให้ไปทางน้ำหนักไปทางดีนะคะ ก็ได้เต็ม 15 นะคะ แล้วก็เรือนสถิตนะคะ อันนี้ก็ได้ 13 เต็ม 15 นะคะ เพราะเป็นตนุอุตสาหะนะคะ จริงๆอุตสาหะ ก็ไม่แย่นะคะ ก็จะเป็นแบบกลางๆนะคะ แต่ว่าก็ค่อนข้างที่ต้องลำบากก่อนถึงจะสำเร็จนะคะ ต้องเป็นคนขยันนะคะ ขยันต่อสู้นะคะ แล้วก็ถึงจะได้รับความสำเร็จเนาะ ดังนั้นก็อาจจะหักไป2คะแนนเนาะ แล้วก็ สำหรับฤกษ์ใหญ่นะคะ ฤกษ์ใหญ่เนี่ยนะคะ เต็ม10ให้5นะคะ เพราะว่าติดเพชฌฆาตฤกษ์นะคะ จริงๆแล้วว่าเพชฌฆาตฤกษ์นะคะ ก็ไม่ได้ร้ายมากนะคะ แต่ว่าจะทำให้ดาวดวงนั้นน่ะ จะค่อนข้างที่จะต่อสู้เยอะนะคะ แล้วก็จะต้องเป็นแบบ ฝ่ายรุกเป็นนักต่อสู้แล้วก็ต้องเหนื่อยนะคะ ดังนั้นเนี่ยจาก10ก็เหลือ5นะคะ แล้วก็ตรียางนะคะ อันนี้ได้เต็ม10นะคะ เพราะว่าตรียางเกาะสุภะแล้วก็อายุนะคะ นวางนะคะ ได้เต็ม10เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเกาะปัตตานีแล้วก็บริวารนะคะ สำหรับมุมสัมพันธ์นะคะ มุมสัมพันธ์อันนี้นะคะ จาก10ได้5นะคะ เพราะว่า มีดาวมฤตยูกุมนะคะ 5เล็งนะคะ ดาว9กับดาวแบ็คคัสนะคะ ฉาก แล้วก็ดาวศุกร์นะคะ ดาวพุธ ดาวอังคาร แล้วก็ดาวเสาร์นะคะ เป็นตรีโกณนะคะ ก็จะมีมุมสัมพันธ์บางมุมที่เป็นมุมท้าทายนะคะ ที่ให้ผลดีน้อยลงนะคะ แล้วก็ ดาวบางดาวนะคะก็จะเป็นคู่ศัตรูเนาะดังนั้นก็ จาก10ก็ให้5นะคะดังนั้นตรงนี้ผลรวมแล้วก็จึงเป็น88คะแนนนะคะแต่ก็เป็นดาวอันดับ1นะคะแล้วก็กุมดวงชะตาด้วยนะคะซึ่งดีมากๆนะคะจะทำให้ เจ้าของดวงชะตานี้นะคะก็จะเป็นคนฉลาดเรียนรู้เร็วทันคนนะคะแล้วก็ ยังให้ในเรื่องของความเป็นปึกแผ่นมั่นคงในดวงชะตาอีกด้วยนะคะให้ความโชคดีนำโชคหลายๆเรื่องเลยนะคะแล้วก็ให้ผลดีในเรื่องของการศึกษาให้ผลดีในการเรียนรู้นะคะเรียนรู้ได้ทุกอย่างได้เร็วได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เรียนรู้ในศาสตร์ที่ลึกได้เนาะ สำหรับดาวอันดับ2นะคะก็จะเป็นดาวพฤหัสเนาะในดวงดังนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะก็จะพูดไปแบบเร็วๆแล้วกันนะคะว่าการปัจจัยทั้ง9ปัจจัยเนี่ยนะคะเมื่อวิเคราะห์แล้วนะคะก็จะเป็น 72.5% นะคะก็จะเป็นดาวอันดับ2เนาะก็เขาก็จะมีทั้งแบบทักษะสีนะคะเป็นแบบมาตรฐานราชาโชคอุดมเกณฑ์เรือนเกณฑ์นะคะแต่ว่าก็จะมีหลายๆปัจจัยนะคะที่จะทำให้เราแบบมีการหักคะแนนไปนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้าเรือนที่ติดอริอยู่นะคะแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นฤกษ์ใหญ่นะคะที่เกาะพลิโทฤกษ์นะคะแล้วก็ ในส่วนที่เป็นนวางนะคะก็จะเกาะนวางมรณะแล้วก็อุตสาหะนะคะ ดังนั้นก็จะมีการหักคะแนนตรงนี้ไปรวมไปถึงมุมสัมพันธ์นะคะที่มีมุมสัมพันธ์ท้าทายอยู่นะคะแล้วก็มี ดาวที่เป็นคู่ศัตรูอยู่นะคะก็จะหักคะแนนในส่วนนี้นะคะก็จะได้เป็นดาวอันดับ2นั่นเองนะคะสำหรับ การประเมินนั้นนะคะเราก็จะมีการสรุปให้นะคะว่าดาวอันดับ1ของคุณนะคะในดวงคืออะไรนะคะอันนี้จะเป็นตัวอย่างเนาะที่เราจะส่งไปให้คุณนะคะที่เราบอกว่าเราจะดูดาวนำโชคให้คุณฟรีอะค่ะ ในการประเมินสรุปจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะเราจะสรุปให้เลยว่าทักษะคุณได้เท่าไหร่มาตรฐานดาวทั้ง9ปัจจัยอะนะคะคุณได้คะแนนเท่าไหร่แล้วรวมผลรวมแล้วได้เท่าไหร่นะคะแล้วดาวอันดับ1ของคุณคืออะไรนะคะ ดาวนำโชคนะคะของคุณคืออะไรเลขนำโชคอันดับ1ของคุณคืออะไรสีนำโชคอันดับ1ของคุณคืออะไรนะคะนี่คือผลลัพธ์ที่คุณจะได้จากการ ดูดาวนำโชคฟรีในครั้งนี้นะคะ สำหรับดวงชะตาที่2นะคะเราก็จะวิเคราะห์จาก9ปัจจัยเหมือนกันนะคะซึ่งสรุปแล้วในดวงนี้จะมีดาวที่น่าสนใจอยู่2ดวงก็คือดาวพฤหัสกับดาวศุกร์นะคะซึ่งเรามาดูกันค่ะว่าพฤหัสกับศุกร์นะคะอะไรจะเป็นดาวอันดับ1ของดวงชะตานี้นะคะ ปรากฏว่านะคะผลลัพธ์คือ ดาวอันดับ1นะคะก็คือดาวพฤหัสในดวงนั่นเองนะคะก็ได้คะแนนรวมประเมิน ได้คะแนนประเมินรวมไปอยู่ที่82คะแนนนะคะก็จะมีปัจจัยทั้ง9ปัจจัยตามนี้เลยนะคะก็จะมีการแบบ ได้เต็มไปนะคะเพราะว่าเป็นเดชเป็นอุจจาภิมุขนะคะอุดมเกณฑ์เรือนเกณฑ์ลาภะกระดุมพระนะคะก็จะมีการหักไปที่แบบ มี อุตสาหะเข้ามานะคะก็จะมีหักไปแล้วก็เกาะเลิกนะคะทาลิโทเลิกนะคะก็จะมีหักคะแนนไปนะคะแล้วก็จะมีการหักคะแนนในเรื่องของนวางนะคะเป็น0นะคะก็จะเป็นแบบวินาศอายุนะคะก็จะมีผลในเรื่องของแบบสุขภาพนิดนึงเนาะดังนั้นก็คือก็จาก10ก็เป็น0ไปนะคะสำหรับมุมสัมพันธ์นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีมุมสัมพันธ์บางมุมที่เป็นมุมท้าทายอยู่ก็จริงนะคะแต่ว่าเนื่องจากดาวส่วนใหญ่จะไม่ใช่คู่ศัตรูนะคะดังนั้นเนี่ยเราจึงหักไปแค่1คะแนนนะคะผลรวมก็จะเป็น82คะแนนจัดเป็นดาวอันดับ1ก็คือดาวพฤหัสในดวงนั่นเองค่ะ สำหรับดาวอันดับ2นะคะก็คือดาวศุกร์ในดวงค่ะมาดูกันนะคะนั่นก็คือพอวิเคราะห์เป็น9ปัจจัยแล้วนะคะผลรวมอยู่ที่70ค่ะ คะแนนที่ได้นะคะหรือว่าการวิเคราะห์ที่ได้เนาะก็คือจะมีดาวดวงนี้นะคะก็จะมีความแข็งแรงคือเป็นมูลละมหาอุดและเป็นศูนย์พาหะนะคะแล้วก็ เป็นพันธุสุภะนะคะกระดุมพระเดชเนาะแล้วก็เกาะในเรื่องของสมโนฤกษ์นะคะแล้วก็ เป็นกัมมะกาลีตรงนี้ก็คือจะหักคะแนนไปนะคะก็เหลือเต็ม10ก็เหลือ5นะคะสำหรับนวางนะคะก็เกาะวินาศอายุนะคะดังนั้นก็คือก็เหลือ0คะแนนไปค่ะนะคะแล้วก็ มุมสัมพันธ์อันนี้นะคะก็จะมีมุมสัมพันธ์ก็หักคะแนนในเรื่องของมุมสัมพันธ์ที่ท้าทายแล้วก็หักคะแนนในเรื่องของคู่ศัตรูดาวด้วยนะคะดังนั้นก็ สรุปแล้วก็จะเป็น70คะแนนเป็นดาวอันดับ2นั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นผลสรุปที่จะได้รับนะคะอันนี้ก็จะเป็นท้ายคลิปแล้วเนาะก็อย่างที่บอกค่ะว่าท้ายคลิปจะมีรายละเอียดให้นะคะว่าถ้าคุณจะดูดาวนำโชคในดวงชะตาของคุณฟรีคุณจะต้องทำอะไรบ้างนะคะนั่นก็คือ1ก็คือกดติดตามนะคะโหรชัดเจนทางช่อง TikTok นะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะให้ส่งวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดสถานที่เกิดขอครบตามนี้เลยนะคะทั้งวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดขอย้ำนะคะเพราะว่าไม่งั้นนะคะก็จะเกิดความคลาดเคลื่อนในเรื่องของฤกษ์นวางแล้วก็ตียางนะคะการวิเคราะห์ก็จะผิดเพี้ยนไปเลยนะคะ ส่งวันเดือนปีเวลาเกิดสถานที่เกิดมาทางไหนนะคะ ก็คือทาง Official Line นะคะ นั่นก็คือ QR code ตรงนี้ค่ะ สแกน QR code ตรงนี้นะคะ ก็จะเข้า Official Line ของโหรชัดเจนได้นะคะ แล้วก็ส่งมาได้เลยค่ะ สำหรับการติดตามในวันนี้นะคะ ก็คือขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน